เข้าสู่ช่วงน้องจะถามพี่หมอก็แค่ตอบ
พี่หมอจิ๊บนะคะ ไหนวันนี้มีคำถามอะไรอีกแล้ว <laughs> มีคำถามอะไรจะถามฉันจ๊ะ
จุดกำเนิดของฟิลเลอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
มันมีมาตั้งแต่พุทธศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากการใช้สารแปลกปลอมอะอย่างเช่นพวกซิลิโคนเหลวหรือว่าพวกพาราฟินอะไรอย่างเงี้ยในการฉีดเราก็น่าจะรู้กันอยู่ว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมเนาะดังนั้นฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอย่างเงี้ยไม่สลายคาอยู่นานก็ต้องมาขูดออกทีเนี้ยเขาก็เลยค่อยๆพัฒนาให้มันเป็นสารที่มันมีความปลอดภัยมากขึ้น ภายหลังก็เป็นพวกกับคอลลาเจนอย่างเงี้ยแต่คือข้อเสียคือมันอยู่ได้สั้นๆ แล้วก็เสี่ยงต่อการแพ้เพราะว่ามันก็ผลิตมาจากสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆมาเราก็เลยมาจบที่ตัวของ hyaluronic acid นั่นเองนะคะ ซึ่งสารเนี้ยมันก็มีอยู่ในผิวหนังของคนเราอยู่แล้ว เป็นตัวโครงสร้างผิวหนังให้พวกแบบคอลลาเจนอิลาสตินมายึดเกาะตัวของ hyaluronic acid เนี่ยมันมีความปลอดภัยสูงนะคะ เมื่อฉีดเข้าไป สามารถที่จะเข้ากับผิวเนื้อของเราได้ดี
แล้วฟิลเลอร์ตัวแรกของโลกอะค่ะคือยี่ห้ออะไรพี่หมอทราบไหมคะ
ตัวที่ผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ ตัวแรกเนี่ยก็คือ Restylane ตัวแบรนด์แรกเลยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็จะมีแบรนด์อื่นๆผ่าน เอฟ ดี เอ กันมาต่อๆนั่นแหละ ตัวแรกเลยก็คือ Restylane
มันมีวิธีแยกประเภทฟิลเลอร์บ้างไหมคะเขาแยกกันยังไงบ้าง
ตัวฟิลเลอร์เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นตัว hyaluronic acid จะมีความเป็นน้ำๆปัจจุบันเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยมันจะมาเป็นลักษณะของรูปแบบเจล ทีเนี้ยเขาทำยังไงให้จากน้ำๆมันมากลายเป็นเจลอะค่ะ เขาจะใส่สารที่ชื่อว่า cross link เนาะเข้าไปเพื่อให้ เอช เอ เนี่ยมันมีการจับกันเป็นรูปแบบเจลมากขึ้น ทีเนี้ยถ้าใส่เยอะมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดใส่น้อยมันก็จะจับกันเป็นแบบกึ่งเจลกึ่งน้ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกัน ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือฟิลเลอร์เนื้อแข็งกับฟิลเลอร์เนื้อเบานั่นเอง ฟิลเลอร์เนื้อแข็งเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะนิยมฉีดในชั้นผิวที่มันแบบชั้นลึกๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการเสริมโครงสร้าง ฟิลเลอร์แบบตัวเนื้อเบาๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะฉีดในชั้นตื้นๆ
ฟิลเลอร์ราคาถูกทำไมราคามันถึงต่างกันได้ขนาด
พี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของตัว cross link ที่เขาใส่ แต่ละบริษัทเนี่ยมันจะมี cross link ที่ใส่เนี่ยไม่เหมือนกัน เทคโนโลยีในการทำให้เม็ดเจลมันมีความเล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นพี่ว่ามันน่าจะด้วยคนละเทคโนโลยีคนละสารด้วย มันเลยทำให้อาจจะมีราคาที่ต่างกัน ในส่วนของ Restylane เนี่ยเทคโนโลยีของเขาเนี่ยก็คือเป็นที่ยอมรับเขาก็เป็นเจ้าแรกที่ผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาก็จะมีเทคโนโลยีในการผลิตเจลที่สามารถที่จะแบบเข้ากับผิวเรา แล้วก็สามารถที่จะเสริมโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการใช้งานได้ได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยแต่ในส่วนของแบรนด์อื่นๆอาจจะยังแบบเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะยังไม่ได้แบบหลากหลายมากนักอะไรเงี้ยราคาก็เลยจะต่างกัน
ฟิลเลอร์ใช้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
จริงๆมันก็ใช้เพื่อความสวยงามแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้จัดว่าแบบเสริมความงามอะไรอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็มี ในส่วนของว่าถ้าใครที่มีปัญหาเป็นโรคหรือว่าแบบใบหน้าผิดปกติหรือมีความไม่สมมาตรการอะไรอย่างเงี้ยจากการที่เกิดเป็นโรคหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะใช้ฟิลเลอร์เนี่ยในการแก้ไขให้หน้าเนี่ยดูสมมาตรมากขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นได้แต่ว่าในเรื่องของการรักษาโรคก็อาจจะยังไม่ได้เอามาใช้ขนาดนั้น
ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปที่ปากแล้วอะค่ะ
อืม
เวลามันสลายไปหมดแล้วอะค่ะ ปากหนูจะกลับไปเป็นรูปแบบเดิมก่อนฉีดไหมคะ
ฟิลเลอร์ค่ะมาด้วยด้วยการที่พอมันเป็น hyaluronic acid ร่างกายเราเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่า hyaluronidase ซึ่งอันนี้มันสามารถสลาย hyaluronic acid ได้ทีนี้เนี่ยถามว่าถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะสลายหมดเกลี้ยงไหมคำตอบก็คือมันสลายได้หมดฟิลเลอร์โดยทั่วไปตอนนี้เนี่ยฟิลเลอร์ที่ปลอดภัยของแท้จริงๆเนี่ยจะเป็น เอช เอ ล้วนนะเนาะมันก็สลายได้แต่ทีนี้ถามว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมการฉีด เอช เอ เข้าไปอะค่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นการไปถ่างตัวบริเวณเนื้อเยื่อของชั้นผิวด้านในเนาะมันเหมือนเป็นการไป stretching ตัวเซลล์อันนึงที่ชื่อว่า fibroblast ช่วยทำให้กระตุ้นสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นมาได้มันอาจจะไม่ได้ comeback กลับไปเป็นแบบปกติมันอาจจะทำให้ปากเหมือนฟูขึ้นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แบบไม่เคยฉีดฟิลเลอร์เลยแล้วอยากลองฉีดฟิลเลอร์ มีวิธีรู้ไหมคะว่าเราแพ้หรือไม่แพ้
โดยปกติแล้วอย่างที่บอกอะตัว เอช เอ มันร่างกายของเรามีอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่พวกนี้เขาทำการทดสอบการแพ้มาแทบจะทั้งหมดไม่ค่อยเกิดปัญหาเรื่องแพ้เท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าอ่าถ้าพูดตรงๆถามว่ามี test ก่อนไหมก็คือจริงๆหลักๆแล้วเราก็ใช้การฉีดเลยเนื่องจากแบบสารเราค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือสารที่แบบปลอดภัยมากๆอยู่ละการเกิดแพ้ก็น้อยมากๆ
การฉีดฟิลเลอร์จริงๆแล้วมันน่ากลัวไหมคะ
พี่คิดว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนื่องจากว่าอย่างที่เท้าความมาตั้งแต่แรกเนาะฟิลเลอร์มันก็พัฒนามาเรื่อยๆจนตอนนี้มันเป็นสารที่ปลอดภัยมากๆและเกิดการแพ้น้อยมากๆส่วนตัวพี่รู้สึกว่าปัจจุบันนี้ค่ะมีหมอหลายๆคนที่เขาก็ฉีดฟิลเลอร์กันถ้าเราจะเลือกฉีดเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ฉีดกับหมอที่มีความเชี่ยวชาญผ่านการ train หรือผ่านการอบรมมาโดยตรงเนี่ยก็จะปลอดภัยมากกว่าเนื่องจากว่าเทคนิคในการฉีดเนี่ยฉีดให้สวยฉีดให้ปลอดภัยเนี่ยมันก็มีเทคนิคของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นอยากให้เลือกฟิลเลอร์แท้แล้วก็เลือกฉีดกับคุณหมอที่มีประสบการณ์นะคะอย่างเงี้ยก็จะปลอดภัย
มีเหตุผลไหมคะว่าทำไมคลินิกเราถึงได้แค่ Restylane เข้ามาเป็นฟิลเลอร์ตัวเดียว
ก็คือตัวของ Restylane เนี่ยเขามีเทคโนโลยีเจลที่แบบมีทั้ง NASHA แล้วก็ โอ พี ที ใช่ไหมซึ่ง โอ พี ที เป็นเน้นในเรื่องของแบบเป็น firm gel เน้นเรื่องของ projection อะไรอย่างเงี้ยการเสริมโครงสร้างให้มันดูดีขึ้นได้แต่ว่าถ้าเป็นพวก NASHA ก็จะเป็นอะไรที่เป็นเจลที่สามารถเขาเรียกว่ากระจายเข้าผิวเนื้อได้ค่อนข้างดีซึ่งพี่รู้สึกว่าคือในลายสองอันเนี้ยมันก็มีรุ่นย่อยๆในนั้นมีปริมาณ เอช เอ ต่างกันไปความแข็งตัวความคงรูปอะไรเงี้ยมันก็ไม่เท่ากันลดหลั่นกันไปขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราจะใช้ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันเราสามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับคนไข้เนี่ยได้ตามความต้องการของเราได้มากกว่าแบบอื่นๆบางทีแบบอื่นเนี้ยเขาอาจจะ fix มาอย่างเงี้ยบางทีเราไปใช้ในตำแหน่งที่เราทำอย่างเงี้ยบางคนผิวบางผิวหนาไม่เท่ากันอ่ะบางทีถ้าฉีดไปมันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันอ่ะเนาะที่ว่า Restylane เนี่ยเขามีหลายๆรุ่นให้เลือกเหมาะกับผิวบางผิวหนาอะไรอย่างเงี้ยมันฉีดได้สวยกว่าถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือว่าอยากจะมาปรึกษาหมอนะคะก็สามารถทักมาเข้ามาได้นะคะที่ twenty-two Square Clinic แล้วก็สำหรับ อี พี หน้านะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าเอ้ยมีน้องๆเขาจะมีคำถามอะไรมาถามหมออีกนะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดติดตามนะคะไว้กันด้วยนะจ๊ะโอเควันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย